ซ้อมกีฬาสีป่ะ
เขาไม่ซ้อมแล้ววันนี้เขาแข่งกันจริงแล้วครับ พี่มันท้าสวัสดีครับสวัสดีพี่มันท้าก่อน สวัสดีครับยังยิ้มหวานด้วยสวัสดีครับนี่บอกทำจะยิ้วรอยังครับวัน
ใส่เนี่ย
น้องหัน
นี้ยูไปถือป้ายที่โรงเรียนคร
ยูลองครับปองหันั
บ
ยูลองครับปอง
ยอดเหรอ
นี่
หัน
ยิวหล่อไหมคะ
แต่ผมตัวจริงๆนะ
ยูลองใช้ปองหัน
นี่ไงใส่พวกนี้เดี๋ยวไม่ยอด
อย่าลืม บ้านตาตามี เฮ
สวัสดีค่ะ
เรียกเช
ยา
ตาลูกพี่แยม
อย่าลืมมาต่อมาลัยให้ยูที่โรงเรียนกันนะครับตอนนี้ได้22ใบแดงแล้วครับ
พี่แยมไม่สวย แม่ พรุ่งนี้แยมพรุ่งนี้อยู่พรุ่งนี้
ไม่ได้หรอกเขามีงานที่โรงเรียนแล้วเขาเป็นคนดัง
แยมได้ 11 แดงนะครับ พรุ่งนี้
<laughs> เขาต้องมี PFC ไปให้กำลังใจ
โอ้ยไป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 
ต้องขอบคุณพี่หมอนมากๆนะคะโอ้ยที่ทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ให้กำลังใจคนเก่งนะคะตอนนี้ได้22ใบแดงขอบคุณค่ะ ตึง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 ปะตึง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  เดี๋ยวละไลฟ์ปิวไลฟ์นี้แหละ ฉันจะปิวไลฟ์ฉันอะ โอ้ยกำลังใจหนึ่งนะขอบคุณนะคะโอ้พี่มันทาให้5แดงขอบคุณครับยังขอบยิ้มหวานดีๆไม่เอาแบบนี้ไม่เอาหน้าแดคูล่า <laughs> ยิ้มหวาน ขอบคุณค่ะยิ้มสวยๆยิ้มแบบจริงใจอ่ะขอบคุณครับนี่ <laughs> เดี๋ยวหนึ่งแม่แคปก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาชื่อไปเขียน
ใครแค่
เฮ้อเขามาเก็บขยะเหม็นวะเขามาเก็บขยะเมื่อกี้เหม็นเนาะ ขยะไม่เหม็นเชี่ย
โอ้
ไม่เอาลูก ยิวเขาขี้ขยงเวลาแบบว่าเอ้ยหนูแคปผิดเวลารถขยะมาโอ้โหรถขยะเหม็นมากเลย เหม็นเข้ามาในบ้านเลย เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ22 23 28แดงแล้ว พวงมาลัยเธอใหญ่แล้วแหละแม่ว่าใหญ่พอแล้วนะ
ที่มันต้องของหนูเลยอ่ะ
เข้ามาในบ้าน
หรือว่า
ใช่
อยู่มันตะเข้
ไม่ใช่กลิ่นขี้น้องที่ไหน
เอง
ไม่จริงอ่ะ น้องหลับอยู่เลยนะจะขี้ตอนไหน ไม่ขี้ตันหลุดอ่ะ
น้องหลับโอเค ฮะ
ขี้ตันหลุด
ใครอ่ะ
เอ็นอยู่ไหนอ่ะพี่
เอ็มอยู่นี่แต่เข็มอยู่ไหน
ขอบคุณมากๆโอ้ยคน450กว่าคนเนี่ย
เป็นมีตะเข็บไม่มี
หรือว่าหนูจะดึงออกไปเลยไหม
ไม่เอาไม่สวย
มันห้อยอยู่เนี่ย มันไม่เรียบร้อย คิตันหลุด ขอบคุณครับแต่เอ็นแล้วเข็มอยู่ไหน
แม่คะ
ครับ
หนูไม่อยากเอาเข็ม แม่ไม่เอาเยอะ
เดี๋ยวแม่ถอดเดี๋ยวแม่ถอดออก
ถอดออกแล้วมันจะโดนพุงหนูไหม
ไม่โดน ไปถือป้ายค่ะ